สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่ใหม่ทอดตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ทอดตั๊กแตนนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อ ทอดกรอบๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบๆ แล้วเอาคลุกเคล้าใส่รสดี ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง ชูรสก็ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วแต่มัก แล้วแต่ตามใจมักเนาะพี่น้อง แล้วแต่ตามใจมัก มักแบบใดเฮ็ดไป เฮามักกินเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินตั๊กแตนนำพี่ใหม่เด้อ เอฟซีพี่ใหม่ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง สุกหลายมันก็สิกรอบ เอาพอดีเนาะ เดี๋ยวเด้อ พี่ใหม่ซิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวนะคะ ชิมดูก่อน มันจะฮ้อนหรือเปล่าพี่น้อง เป่าก่อน อย่ามันลวกปาก <laughs> ตั๊กแตนยังอยู่นี่นะพี่น้อง เอากรอบอีกหน่อยนึงจั่งแซ่บ เห็นไหมพี่น้อง เอากรอบหน่อยนึง พี่ใหม่ปิดเครื่องดูดฝุ่นเพราะว่ามันเสียงดังพี่น้อง ถ้าเปิดเลยสิบ่นั่นเลย เบิ่งเด้อ สิเปิดให้เบิ่ง มันเสียงดัง พี่ใหม่ก็เลยบ่เปิด มันเสียงดังบ่พี่น้อง พี่ใหม่ก็เลยปิด นี่ค่ะ พอดีได้การ ได้การพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกับพี่ใหม่สิตัก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ฟังเสียงได้นะ พี่ใหม่ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อนนะคะ มันสุกแล้วพี่น้อง ถ้าสุกหลายมันก็สิกรอบ กรอบหลายมันก็บ่แซ่บ พอดีส่ำนี้แหละ สีเหลืองๆ แหน่จักหน่อย นี่เห็นไหมคะ นี่เหลืองๆ พอดี เหลืองพอดีแซ่บเนาะพี่น้อง เฮาตักใส่อันนี้แล้วเฮาก็จั่งคลุก ขากล้องก็มีอยู่แต่ก็บ่ใส่เด้ พี่ใหม่นี่ก็ได้พี่น้อง ใส่มือถ่ายเด้นี่พี่น้อง ทีแรกว่าสิบ่ถ่ายก็เลยอ่ะ ถ่ายลงคลิปก่อน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะ ทอดตั๊กแตนนะคะ ไผมักมาเด้อ มากินทอดตั๊กแตนกับพี่ใหม่เด้อ ตั๊กแตนอันนี้น้องเขาบ่ได้เอามาจากเมืองไทยเด้อจ้ะ อันน้องเพิ่นให้ น้องอีกผู้หนึ่งเพิ่นให้ พี่น้อง เพิ่นให้พี่ใหม่มาเป็นกิโลเลย เพิ่นซื้อ นี่ ที่น้องเอามาก็สิมีดักแด้ มีจิ้งหรีด มีแม่นหยังอีก แมงซอน แล้วก็แม่นหยังอีกน้อ แมงซอน แล้วก็ตัวหยังน้อ ตัวอันนั้นน่ะน้อ ตัวน้อยๆ นะพี่น้อง พี่ใหม่ลืมแหละ จักชื่อหยัง นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนทอด บ่ยากดอกพี่น้อง บัดนั้นทอด เฮาก็ใส่รสดี เห็นบ่ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ใหม่จะให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือดักแด้พี่น้อง พี่ใหม่เอิ้นตัวด้วง บางคนเขาเอิ้นดักแด้เนาะ พี่ใหม่ว่า เขาว่าดักแด้ เขาว่า อันนี้พี่ใหม่ทอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่ใหม่ทอดเรียบร้อย พี่ใหม่ปรุงใส่รสดี ใส่รสดี ใส่เกลือน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ อันนี้พี่ใหม่เฮ็ดหนัง พี่ใหม่ว่าสิเฮ็ดแคบหมูพี่น้อง พี่ใหม่ตาก ตากกะตาก อันนี้มันบ่แห้งปานใดดอก พี่ใหม่สิเฮ็ดแคบหมู นี่ จะทำแคบหมูหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็น้ำองุ่น <laughs> มาเด้อ น้องราตรี น้องกลม น้องไข่ น้องตุ้ย พี่อิ๋ว ลูกพี่อิ๋ว คึดฮอดเด้อ แล้วก็แม่น้องเจมส์ เพื่อนน้อยเนาะ พี่นาง พี่นาง มาเด้อพี่นาง ตำจอกพี่นาง เพื่อนราตรีซะดอก น้องราตรี เพื่อนน้อย น้องกลม มาเด้อ มาเด้อ มื้ออื่นสิตำบักหุ่งกินอยู่กับแคบหมูพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่ตัวด้วง ตัวด้วงของพี่ใหม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ลืม พี่ใหม่กำลัง พี่ใหม่สร้าง อันนี้พี่ใหม่สิปรุง อันนี้ชูรสเด้อพี่น้อง ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> เนาะ น้องราตรี น้องกลม น้องไข่ นี่ อันนี้รสดีนะคะ นี่ใส่ไปเลย พี่ใหม่มักนัวๆ เนี่ยพี่น้อง นี่มันสิเข้มโพดบ่ฮะ ใส่เกลือ พี่ใหม่มักใส่เกลือน้อยหนึ่ง เกลือน้อยหนึ่งพี่น้อง พอ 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 เดี๋ยวจะเค็ม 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 พี่ใหม่ก็สิเฮ็ดแบบนี้บัดนี้พี่น้อง นี่เฮาก็คนๆ แบบนี้แหละพี่น้อง นี่ เฮาก็ซิมเบิ่ง เฮามักแบบใด ซิมเบิ่งบัดนี้ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งเด้อมันสิกรอบส่ำใดพี่น้อง ถ้าฟังเสียง แซ่บพี่น้อง ตั๊กแตน กรอบกรอบ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แค่นี้ก็นอจ้ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะที่มาเป็นกำลังใจให้พี่ใหม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย วันนี้เสนอตั๊กแตนทอดนะคะ แล้วก็ดักแด้ทอด บ๊ายบายจ้า